สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาสรุปข่าวที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์นะฮะก็มีการปิดบวกเพิ่มขึ้นนะครับนะโดยเพิ่มขึ้น 215.61 จุดนะครับในขณะเดียวกันนะฮะดัชนีNASDAQ แล้วก็ S&P นะฮะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับโดยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดนะฮะในรอบหลายสัปดาห์นะครับ นะโดยได้รับแรงหนุนนะฮะจากกลุ่ม หุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีนะฮะซึ่งก็รวมไปถึงข้อมูลเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐนะครับ นะโดยตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนวานนี้นะฮะ ดัชนีภาคการผลิตนะครับของสถาบัน ISM นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันกับ ดัชนีภาคการผลิตของทางฝั่งจีนแล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะครับนะก็ ตัวเลขก็ ปรับเพิ่มขึ้นระดับ 56.0 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะ ตัวเลขจะอยู่ที่ระดับ 54.2 นะครับซึ่งก็ ส่งผลให้ สกุลเงินดอลลาร์นั้นมีการแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนทางด้านความคืบหน้านะฮะใน เรื่องของการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะทางด้านรัฐมนตรีคลังนะฮะของสหรัฐนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยนะฮะกับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรของทางฝั่งสหรัฐนะฮะในเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการระบาดของโควิดนะฮะ ก็ คาดการณ์ว่านะฮะ บรรดาวุฒิสมาชิก ทางฝั่งพรรครีพับลิกันนะฮะจะนำร่างกฎหมายเยียวยาผลกระทบ โควิดนะฮะเข้าสู่การพิจารณานะครับซึ่งคาดว่าจะ ทันภายในสัปดาห์หน้านี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะฮะ ก็หนุนให้ สกุลเงินดอลลาร์นั้นมันมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ มีการ ปรับตัว อ่อนค่าลงนะครับนะเมื่อวานนี้ ทางฝั่งของทองคำเนี่ยก็มีแรงขายลงมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ นะโดยทำจุดสูงสุดนะฮะบริเวณ 1,992 เหรียญนะครับนะแล้วก็อ่อนตัวลงมาระดับ 1,960 เหรียญนะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็ถือว่าปรับตัวลงค่อนข้าง มากพอสมควรนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ หากเราดูสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำแล้วนะฮะ ในช่วงเช้าวันนี้นะฮะสัญญาณค่อนข้างจะเป็นลบนะครับดังนั้นเนี่ยมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัว ลงต่อเนื่องก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับนะโดยมีกรอบแนวรับนะฮะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,953 ถึง 1,946 เหรียญนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแนวรับระหว่างวันนะครับ ในส่วนของแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยเราจะมองแถวๆที่บริเวณ 1,980 ถึง 1,985 เหรียญ นะครับ นะในปัจจุบันนี้นะฮะอยู่ 1,962 นะครับซึ่งเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางนะครับ นะทำให้สัญญาณและก็มุมมองระยะสั้นเนี่ยยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะครับดังนั้น หากนักลงทุนจะเข้าซื้อนะครับแนะนำว่าอาจจะต้องไปรอตั้งรับแถวๆกรอบแนวรับของเช้าวันนี้นะครับ ในกรณีถ้าราคายังเคลื่อนตัว ไม่ผ่าน 1,970 เหรียญขึ้นไป นะครับสัญญาณยังมองลบอยู่นะครับแต่ถ้าหากทะลุ 1,970 เหรียญขึ้นไปนะครับราคาก็ คาดการณ์ว่าจะขึ้นไปทดสอบแถวๆที่บริเวณ 1,980 กับ 1,990 นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะฮะ หากเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านก็ยังสามารถที่จะเปิดเก็งกำไรในทิศทางการลงได้นะครับนะในส่วนของแนวรับเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้เช่นกันนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นะฮะภาพรวมนะครับราคายังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับมุมมองยังมองบวกอยู่นะครับนะแต่ว่า หากราคาเปิดตลาดเช้าวันนี้นะฮะราคาน่าจะมีการปรับตัวหรืออ่อนตัว ลงตาม สปอตของเมืองนอกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ อาจจะมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับ โดยมีกรอบแนวรับนะฮะทองคำ 96.5 เนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,800 บาทนะครับในขณะที่แนวต้านเนี่ยเราจะมองอยู่แถวๆที่บริเวณ 29,200 บาทนะครับนะก็เก็งกำไรในกรอบนี้นะครับ อ่อนตัวลงมาแนวรับยังสามารถ เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ มาดูตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะครับตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะฮะ ช่วงเวลาประมาณ 19:15 น.นะครับคืนนี้นะฮะก็จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับของสถาบัน ADP นะครับซึ่งตัวเลขคาดการณ์ มากกว่า ครั้งที่แล้วนะครับซึ่งหากเป็นไปตามคาดการณ์นะฮะก็น่าจะส่งผลลบต่อราคาทองคำนะครับ ส่วน ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มคืนนี้นะฮะ 21 นาฬิกานะครับก็จะมีตัวเลขคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะครับตัวเลขคาดการณ์น้อยลงนะครับอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะตัวเลขหลักๆเนี่ยนะครับให้ติดตามตัวเลขในส่วนของภาคแรงงานไว้ก่อนนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่าง นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะการวิเคราะห์ทองคำครับก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับสามารถติดตามได้ ในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ